ปิดท้ายที่ค่ายทอเดชพันธ์นะครับมาสัมภาษณ์ความน่ารักของน้องตีกันหน่อยเตโช สอเดชพันธ์ถูกไหม อันนี้เป็นชื่อชื่อตอนที่สาวเชษฐ์บวชเป็นเป็นพระ
ใช่ครับ
แล้วก็เอามาตั้งเป็นชื่อเราเป็นสิริมงคลกับตัวเองเหมือนกันเนาะ
ครับ
เราเห็นน้องตั้งแต่ตัว กันตอนนั้นชกมวยยังยังเพิ่งตามพี่ปิ้นเข้ามาเนาะ
ใช่ครับ
เป็นน้องของเจ้าเสือใหญ่อ่าสวัสดีครับ
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับได้ข่าวว่าเป็นหัวโจกไม่เหรออยู่โรงเรียนไหน
ครับ เสนานิคมครับ
เสนานิคม ล่าสุดสร้างวีรกรรมอะไรไว้ครับ เล่นโทรศัพท์ครูยึด
ครับ
แล้วคุณก็วางแผนไปขโมยคืน
ครับ
แล้วยังไงต่อครูจับได้
ครับ
คุณลืมอะไรไป ลืมเอาพลาสเตอร์ไปปิดที่กล้องวงจรปิด เขาก็เห็นหมด
ไม่ครับ เขาจำได้ว่ามีโทรศัพท์กี่เครื่องครับ
เออ อ้าวแก๊งคุณอยู่นี่หมดเลยเหรอ นี่ตำรวจเขาหาตัวอยู่นะเนี่ย แก๊งคุณมีกี่คนบอกสารภาพมาใช่ดี
สามคนครับ
สามคนเอาให้เอาให้ชัวร์นะ ลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะ
ครับ
เออสารภาพแล้วอ่ะ อ่ะเป็นวีรกรรมสุดแสบ ชกมวยมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ
ที่ตามพี่ปิ้นเข้ามาตอนนั้นอายุเท่าไหร่
สี่ขวบครับ
สี่ขวบ
ครับ
ที่ตามมา
ครับ
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเอ็ดครับ
อุ้ยแป๊บเดียวเองเนาะ
ครับ
หกปีแล้วนะ เผลอแป๊บเดียวตั้งแต่ค่ายอยู่ตรงอพาร์ตเมนต์ตรง
รัชดาโดมครับ
รัชดาโดมตรงนั้นซอยอะไรนะ
ซอย
นั่นคือค่ายแรกเลยปะ
ใช่ครับ
แล้วก็ย้ายไปหลังจากเกษมแล้วก็ย้ายมานี่แล้วเดี๋ยวก็ย้ายไปนู่นอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
กี่ไฟต์ถ้าต่อยมวยมา
สี่สิบสามครับ
สี่สิบสามไฟต์จำแม่นนะ
ครับ
ไฟต์ต่อไปเจอใคร
โจโจ้ครับ
เคยต่อยกัน
ยังไม่เคยครับ
จริงเหรอ
ครับ
เขาเก่งกว่าไหม
ก็น่าจะเก่งกว่าครับ
เออเขาพิกัดเท่าไหร่ครับ
ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับ
แล้วเราอ่ะยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าขึ้น
ไม่มีตัวต่อย
ครับ
ก็เลยต้องขึ้นไป
ครับ
ไฟนี้ต่อยพิกัดเท่าไหร่กิโล
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าอ้าวเขาลดลงมานี่ เขาบีบน้ำหนักลงมาหาเราหน่อย
ใช่ครับ
ปกติเจอมวยรุ่นพี่อย่างนี้บ่อยไหม
ก็บ่อยครับ
ใช่ไหมเพราะว่าไม่มีตัวต่อยใครบ้างที่เจอมวยรุ่นพี่มีใครบ้าง
ก็จะมี แสนหนึ่งแสนสองครับ
แสนหนึ่งแสนสองเสร็จแล้วไหมเสร็จแล้วไหม
ครับ
เสร็จหรือว่าเราเสร็จเขาให้ดีนะ
ผมก็ชนะทั้งคู่ครับ
อ๋อล่อทั้งคู่เลย
ครับ
ทั้งแสนหนึ่งแสนสองเข้าฝาแฝดกันปะ
ใช่ครับ
ล้างตระกูลไปเลยเอาใครอีก
ก็
อ่า
กุมารดำครับ
กุมารดำกุมารดำเขาเป็นนักข่าวอยู่ เอส เอ็ม เอ็ม นี่ ไม่เกี่ยวกับเราเหรอเขาต่อยมวยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อนี่อีกคนหนึ่งอีกกุมารดำหนึ่งสีเสื้ออะไรครับ
ครับ จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้อ๋อสีเสื้อจำไม่ได้
ครับ
อ้าวแล้วมีใครอีก
ก็
อ่ะพอละโจโจ้นี่น่ากลัวตรงไหน
ก็น่าจะลูกฟัดเหวี่ยงครับ
อืมเขาแข็งแรง
ใช่ครับ
ปล้ำรัดฟัดเบี่ยงวงในดี
ครับ
แล้ววางเกมยังไงเจอโจโจ้ไฟนี้
ก็
ศิษย์อาจารย์อะไรนะ
ฝี ศิษย์อาจารย์ต่ายครับ
โจโจ้ศิษย์จันต่าย
ครับ
ในรุ่นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเขาก็ไม่ธรรมดาถูกไหม
ครับ
วางเกมยังไงบ้างตี
ก็ฝีมือครับ ก็ต่อยตามเกมไปเรื่อยๆครับ
เน้นฝีมือเน้นต่อยตามเกม ไปเรื่อยๆมั่นอกมั่นใจไม่ชนะ
ใช่ครับ ก็น่าจะชนะครับ
เมื่อกี้ลุมกี่คนน่ะ
รุมสามคนครับ
คอแดงหมดเลย
ครับ
หูแดงหมดเลยโมโหไหมโมโหไหม
ไม่ครับ
อ๋อไม่นะ <laughs> เห็นเสียงดังอัก แล้วซ้อมอะไรอีกหนักๆที่ที่นี่ซ้อม
ก็น่าจะเป็นวิ่งครับ
วิ่งโหดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้ปล้ำก็สามหนึ่งก็โหดเนาะเพราะว่าเขาตัวใหญ่กว่าก็เลยต้องเอาตัวใหญ่สามคนมาลุม
ครับ ใช่ครับ ครับ
กี่นาทีเมื่อกี้
ประมาณสี่สิบห้าสิบนาทีครับ
ไหวนะ
ไหวครับ
ทำแบบนี้ทุกวันไหม
ทุกวันครับ
กี่วันแล้วที่ทำแบบนี้มา
สองอาทิตย์กว่าแล้วครับ
สองอาทิตย์กว่าเลยเหรอโอ้ยตอนนี้คอเริ่มแข็งยัง
แข่งแล้วครับ
เริ่มแข็งแล้วนะตอนนี้กินเท่าไหร่ก็ไม่เมาแล้วนะไม่ใช่ไม่ได้กินเหล้า
ครับ
เราชกมวย
ครับ
นะครับชกวันไหนกับโจโจ้
วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาหกสาม
ครับ
ที่ไหนครับ
ที่เพชรบูรณ์ครับ
โอ้ไปต่อยเพชรบูรณ์เลยเหรอ
ครับ
เออพิกัดยี่สิบห้าโลก็พอดีเนาะไม่ต้องทงต้องทำอะไรมากเนาะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับวางเป้าหมายยังไงบ้างกับการเป็นนักมวย
ก็จะไปให้ถึงที่สุดครับ
อยากเป็นแชมป์อะไรก่อนเลย
อยากเป็นแชมป์ช่องเจ็ดครับ
อยากเป็นแชมป์ช่องเจ็ดเลยนะนี่คือปณิธานอันแน่วแน่เลยนะ
ครับ ครับ
เอาช่องเจ็ดสีก่อนเพราะคนติดตาม
ครับ
พ่อเป็นแฟนคลับช่องเจ็ดสีด้วยปะ
ก็เป็นอยู่ครับ
อ่าพ่อก็ดูมวยไทยเจ็ดสีด้วยวันนี้พ่อมารับไหม
ไม่ครับ ผมนอนค่ายครับ
อ๋อนอนค่ายเลยเออตอนแรกเข้ามาที่ค่ายตั้งแต่วันแรกที่ตามพี่ปิ้นเข้ามากะเข้ามาเล่นๆหรือว่าอยากเป็นนักมวยเลย
อยากเป็นนักมวยครับ
อ๋อคือตั้งใจมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมตามเข้ามาอยู่ได้กี่เดือนถึงเริ่มซ้อม
ก็ประมาณสองปีครับ
อ๋อก็เข้ามาเล่นๆสักสองปีแล้วก็เริ่มเริ่มซ้อมใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้พี่เห็นเต้นท่านี้ด้วย
อืม ครับ
ปิดท้ายเต้นให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เอาฝากแฟนมวยก่อนติดตามผลงานเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยติดตามผลงานผมด้วยครับ ไฟต์นี้ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
เออ แล้วก็อนาคตเป้าหมายผมอยากเป็นอะไรนะบอกไปเลย
อยากเป็นแชมป์ช่องเจ็ดครับ
อ่าเดี๋ยวฝากสารวัตรเชษฐ์ไปบอกป๋าชุนเนาะ
ครับ
<laughs> เอาเต้นให้พี่ดูหน่อยปิดท้ายปิดท้ายเต้นบนนี้เลยบนโต๊ะเลยเออเมื่อสักครู่ผมแอบเห็นอยู่ ว่าเขาเต้นอยู่เป็นท่าเต้นมาจากไหนครับ
ก็เห็นใน ติ๊กต็อก ครับ
เห็นใน ติ๊กต็อก แล้วก็เลยเต้นตามเขาเอาเต้นไปจีบสาวใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ เต้นเล่น
เรานี่แสบนะใช่ไหมแสบไหม
เต้นกับเพื่อนครับ
<laughs> เอาเต้นหน่อยเต้นพี่ดูหน่อย เอาอีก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  เออ ขอบคุณครับตี
แรงดิ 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 เร็ว ไป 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 ไปหัวนี้กระเด็นเลยขวาไปเอา เร็วมา เร็ว ไป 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 เอา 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 เร็วไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด มือ ไป ไป ยัดดิ นั่นแหละ เร็ว เอา ไป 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 หัวดิ ออกไปดิเอา ไปเร็ว ยัดดิ ตีดิ เร็ว ไปเร็ว ไป เร็ว ไปเอา เร็ว ไปลากไปเอา เร็ว แรง แรงดิยกแรงดิ หมดกันเลยเร็ว เร็ว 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 เร็วตามไป ตามไป ตามไป วิ่งไปเร็ว เร็ว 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 ยี่สิบวิเร็ว ตามไป ตามไป เร็ว ห้าวิเร็ว เร็วลากไปเร็ว เร็ว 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 ตั้งไว้ เอาวางดิ น้ำเรามาเปิดเราจะเข้ากระสอบ กระสอบพวกยังไง มันมามันเองสงสารมัน เร็ว จับดิ เร็วมึงไม่ออกแรงแขนเลยเหี้ยไปแตะไว้อย่างเดียวโป๊กเว้ย เร็ว เอา ตั้งมาไม่ทันเลย เดินตามเดินตาม เอา เฮ้ย มึงไปตีกระสอบไปไปไป เออแค่นี้ กดแรงแรงแขน เออ กดไปเออกดไป เอาไปเอามือนึงปล่อยเออมือนึงปล่อยเอามันไม่ปล่อยช่างมันเอาจับ เออแค่นั้นน่ะอ่านั่นแหละลากมา ลากมาลากคอมันดิมึงไปลากนมมัน เอาดิ ลงมาลงมาลากมาไปช่างมัน เอามา ขึ้นไปเอาขึ้นไป ขึ้นไปตั้งหลังไม่ทันไอ้ตี ไปขึ้นไปขึ้นไปเอาขึ้นมาขึ้นมาข้างหลังเร็ว ลากมา เออลากมา ไล่เข้าไป ไม่สนกดมาเออกดมา ลากมา ลูดไปดิทำไรเราโอ้โหตีแม่งแบกกันเป็นเกือบยี่สิบโล เอาดิ เร็ว กดเยอะๆกดเยอะๆแม่งตีแทงออกแรงออกแรงแขนเยอะๆมึงตัวใหญ่ เร็วขวาไป ขวาไปเข้าดิแม่งแรงแขนไม่ออกเออขวางไม่ให้ตายเลยเอาแรงแขนไม่อยากจะออกเอาเอาลากเอาดิเข้าไปดิ แม่งไม่แตะไว้เฉยแขนแรงไม่ออก เอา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 กดมาเออสนุกยังสนุกตีครับเอาเอา เอาไปดิยับนั่นแหละ อ่ะ แม่งไม่ออกแรง ลากไปกดมา
คนไหนไม่ออกแรงเดี๋ยวฟาด
ไหนทำดูเขาดูนะ อ่าเลือดแตกไปงั้นอ่ะอ่ะ ดูนะ ไปไปลงไปลูดมา
ล็อกแล้วแม่กูล็อกแล้วล็อกแล้วไอ้ตี
เอาลูดมา เอาลูดมา
ไอ้ตีมึงตายป้ายหน้ากูไม่สน
ลงไป ไปลงไปลงด้วยเอาเอาเอาได้ยังได้ยัง
ป้ายหน้ากูไม่สน กูไม่สนส่งต่อส่งต่อ
เข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิเออลูดมา ตามหลังไอ้ตี ตามเลยไม่ต้องกูเข้ามึงเข้าหรอกจังหวะใครจังหวะไหนได้เอาเลยเอาดิเอาดิ เอาลูดไป เอาลูดไป ไปไปโดนเร็วกดมา กดมา ลูดมา ตั้งตรงตรง เอาดิเข้าดิเร็วลากมาเลยเออลากมาเออ ตามหลังให้ทัน เอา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 มาลากมาก่อนเอออย่าเพิ่งตีมัน หยุดไปเออลำมา ลงไปก่อนลงไป